I am manu <laughs> สวัสดีชาวผี I am manu ทุกๆคนนะครับ ช่วงนี้ปีศาจแดงของเราครับแมนยูมีความเคลื่อนไหวเพียบครับเกี่ยวกับตลาดซื้อขายครับโดยเฉพาะในรายของซานโชครับหลายคนรู้จักกันดีใช่ไหมครับกับเจ้าซานโชครับที่น้าลูกอมเนี่ยแกต้องการตัวมากๆในตอนนี้ครับอย่าว่าแต่น้าลูกอมเลยฮะผมเองก็อยากได้เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ฮะผมจะมาเปิดเรื่องราวของซานโชครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนและที่สำคัญฮะขอบอกไว้ก่อนเลยเด็กคนนี้ครับดังตั้งแต่เด็กครับเพราะเล่นฟุตบอลสตรีทข้างทางแม่งโคตรเก่งเลยครับ มันเริ่มกันเลยครับเริ่มกันที่ซานโชครับเกิดเมื่อวันที่ 25 มีนาคมครับปี 2000 ณ กรุงลอนดอนที่ประเทศอังกฤษครับคือเขาชอบเล่นบอลมากๆครับตั้งแต่เด็กครับคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นครับเขาเข้าร่วมทัพวัตฟอร์ดเมื่อครั้งอายุแค่ 7 ขวบครับเขาได้รับการฝึกสอนจากโค้ชอาชีพและเขาต้องอยู่ห่างจากครอบครัวเพื่อไปที่แฮร์ฟิลด์อะคาเดมี่ครับโรงเรียนฟุตบอลที่อยู่ห่างจากบ้านเกิดของเขาไป 30 กว่าไมล์ครับเขาฝึกซ้อมอยู่หลายปีครับก่อนจะเซ็นสัญญาเยาวชนฉบับแรกครับโดยเดฟกอตลี่ครับโค้ชเยาวชนของสโมสรกังวลมากครับว่าดาวรุ่งรายนี้จะถูกอาร์เซนอลและเชลซีเนี่ยดึงตัวไปครับแกเลยลงทุนขับรถมารับซานโชและครอบครัวครับจากสถานีรถไฟเพื่อมาส่งที่สนามซ้อมด้วยตัวเองครับ การเรียนรู้เรื่องฟุตบอลของซานโชนะฮะไม่ได้จำกัดเพียงแค่ในทีมเยาวชนของวัตฟอร์ดเท่านั้นนะครับเขายังเล่นในทัวร์นาเมนต์ระดับเยาวชนให้กับนอร์แมนในวันเสาร์อาทิตย์อีกด้วยครับและในเวลาที่ไม่มีอะไรทำครับเขาก็มักจะกลับไปเล่นที่สนามเด็กเล่นหรือตามท้องถนนแล้วก็เล่นฟุตบอลเหมือนเดิมครับแต่ต่อมาเริ่มเข้าสู่วัยหนุ่มครับก็ได้โยกไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวัยเพียง 14 ปีครับด้วยค่าตัว 66,000 ปอนด์ครับถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2.9 ล้านบาทโอ้เด็กอายุ 14 ปีหาเงินได้ 2.9 ล้านบาทโอ้โห ผมทำอะไรอยู่เนี่ยนะตอนอายุ 14 ปีผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ซึ่งเป็นไปตามกฎซื้อขายดาวรุ่งของลีกอังกฤษครับและค่าตัวจะมีมูลค่าเพิ่มถึง 500,000 ปอนด์ครับหรือประมาณ 22 ล้านบาทในอนาคตนะครับหนุ่มน้อยคนนี้เริ่มฉายแววในรั้วอะคาเดมี่ของเรือไฟสีฟ้าครับจนเป็นหนึ่งในแข้งดาวรุ่งครับที่ประธานสโมสรเคยพูดไว้ว่าจะต้องดันมาเล่นชุดใหญ่ให้เร็วที่สุดครับ อย่างไรก็ตามครับเส้นทางของเด็กหนุ่มวัย 17 ปีในขณะที่เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในอาชีพค้าแข่งกับแมนซิตี้เนี่ย ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับเมื่อเขาไม่มีชื่อติดทีมช่วงปรีซีซั่น 2017 ครับเนื่องจากมีปัญหาในการเจรจาเซ็นสัญญาฉบับใหม่ซึ่งต่อมาเนี่ยก็มีข่าวว่าซานโชเนี่ยเตรียมแบกกระเป๋าออกจากสโมสรครับจนสุดท้ายครับมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมปี 2017 ซานโชก็ได้ออกเดินทางไปยังต่างแดนเพื่อเซ็นสัญญากับโบรุเซียดอร์ทมุนด์ครับด้วยค่าตัว 8 ล้านปอนด์หรือประมาณ 351 ล้านบาทนะครับและมีชื่อติดทีมชุดใหญ่เสือเหลืองทันทีและที่สำคัญฮะได้รับเกียรติให้สวมเสื้อหมายเลข 7 ด้วยครับความสำเร็จของซานโชเนี่ยตามมาอย่างรวดเร็วนะครับและไม่มีวันหยุดหย่อนฮะเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติอังกฤษอายุต่ำกว่า 17 ปีที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกเมื่อปี 2017 ครับเขาได้ลงเล่นในบุนเดสลีกาเป็นตัวจริงนัดแรกด้วยวัย 17 ปีในฤดูกาลนี้ด้วยวัย 18 ปีครับเขากลายเป็นผู้เล่นตัวหลักที่ทีมขาดไปไม่ได้เสียแล้วครับ ในเวลานี้ครับเขาเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์บุนเดสลีกาที่ทำประตูถึง 9 ประตูครับไม่มีสัปดาห์ไหนเลยครับที่จะไม่มีคลิปลีลาของเขาโพสต์ลงทาง Twitter ดูเหมือนว่าเขาจะทำให้คนร้องว้าวอย่างที่เขาต้องการมาโดยตลอดได้สำเร็จครับในปัจจุบันกับทีมชาติอังกฤษครับเขาขยับขึ้นไปเล่นชุด U19 ปีและในอนาคตครับหากเขาพัฒนาฝีเท้าขึ้นไปเรื่อยๆครับแน่นอนว่าชื่อซานโชจะเป็นตัวเลือกที่ทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ต้องการแน่นอนครับ นี่คือเรื่องราวของเจ้าหนูคนนี้ครับหากซานโชครับได้มีโอกาสเข้ามายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดจริงๆนะครับไม่แน่ครับเขาอาจจะเป็นตำนานบทใหม่ครับแต่นั่นมันอนาคตนะครับเราไม่รู้จริงๆครับว่ามันจะเป็นเช่นไรต่อจากนี้ครับถ้าถามแฟนผีอย่างผมครับโคตรอยากให้มาครับอยากให้มันลองเล่นกับแมนยูปราบแท้เต็กนะครับและพาแมนยูเนี่ยไปให้ไกลเท่าที่จะไปได้ครับและนี่คือเรื่องราวประวัตินะครับของซานโชนะฮะวันนี้เนี่ยเอาประวัติมาเล่าอย่างเดียวเนี่ยคงไม่พอใจพวกคุณแน่นอนใช่ไหมชาวแฟนผีเพราะฉะนั้นวันนี้ผมรวบรวมลีลาการเล่นการยิงการวิ่งเอาเป็นว่าทุกอย่างนะครับรวบรวมมาให้พวกท่านได้ดูเลยว่าเจ้าซานโชเนี่ยเขาเก่งขนาดไหนครับและถ้ามีข่าวหรือบทสรุปของซานโชกับแมนยูว่าเป็นอย่างไร I am MANU จะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้ทันทีครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนไปชมนะฮะฝากทุกคนกด Subscribe ช่อง I am MANU ด้วยนะฮะที่จะนำเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับแฟนผีเท่านั้นนะฮะมาให้พวกท่านได้ดูกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ